โค้กร่วมกับ Paragon Cineplex Esplanade Cineplex Paradise Cineplex Mega Cineplex และ EGV ชวนคุณดูหนัง Fast and Furious 6 จำนวน 10,000 ที่นั่งฟรี เมื่อสั่งชุดเกี๊ยวซ่า หรือชุดคาราเกะพร้อมโค้ก2แก้ว ที่ร้านฮัจิบังราเมงสาขาที่ร่วมรายการแลกรับบัตรชมภาพยนตร์ได้1ที่นั่งตั้งแต่ 15-31 พฤษภาคมนี้
ชีวิตที่ล้ำเกิดจากการมองเห็นโลกที่ล้ำกว่า เห็นที่สุดของรายการระดับโลกแบบ HD 23 ช่อง กับ Platinum และ Gold Package เห็นความบันเทิงในทุกที่และบริการ 24 ชั่วโมง คุณจะมองให้เหมือนคนอื่น หรือมองให้ล้ำกว่า True Visions
รู้สึกยังไงกับมาร์กี้เวลาเล่นกับเด็กคนนี้
วันแรกเข้าฉากก็เข้าใจวันนั้นเข้าที่บ้านมันก็เล่นเป็นแฝดอยู่ก็ไออารมณ์พูดช้าเนี่ยแหละ
อืมอืม
แล้วผมก็ปากผมนะผมก็เดินเข้าไปทำไมพูดเหมือนคนแก่เลย
อ่ะ เออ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 
ผมก็บอกว่าพี่พูดเร็วหน่อยดิ
เออ
แล้วแบบแล้วน้องเวลาเขาเป็นคนพูดพอรอเรือปุ๊บเขาเป็นผู้ใหญ่ทันทีเขาจะแบบว่าควบกล้ำเข้ามาเขาจะเป็นผู้ใหญ่ทันทีผมบอกให้โทนลงมาหน่อยโทนลงมาหน่อยน้องก็บอกพี่หนูรู้หนูกำลังปรับอยู่วันนี้มันแฝดมันแฝด
เออ อ๋อมันแฝดมันแฝดอ๋อ
ผมว่าผมก็จะแต่คือผมมันไม่ได้คิดอะไรนะคือที่พูดออกมาทั้งหมดเนี่ยแก้ให้มันเสียสมาธิคือแบบว่า
อ๋อ
คือก็ขำมันก็อย่างที่บอกพอคัดปุ๊บผมก็จะเป็นนั่งดูเฮ้ยดูอยู่นะดูอยู่
วันนั้นน่ะหนูกลับเอาแบบว่ากลับไปคิดถึงที่บ้านเลย
ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าคำหนึ่งที่แบบว่าเข้าหูกระแทกเข้ามาคือไปฝึกพูดให้มันเร็วๆขึ้นนะหนูกลับบ้านไปนะหนูนั่งแบบว่าท่องแล้วพูดให้มันเร็วแล้วคือต้องเร็วแล้วต้องชัดด้วย
เออ เออ
จะไม่ชัดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องเร็วต้องชัดกลับไปนั่ง
แต่พอยิ่งถ่ายไปเรื่อยๆครับกลายเป็นผมไม่รู้สึกเลยถ้าเกิดคนจะมาบอกว่ามาร์กี้เป็นใหม่ในวงการผม
ฝึก
อืม
รู้สึกว่า คือน้อยคนที่เวลาเล่นแล้วจะจับอารมณ์ผมได้ที่จะแบบจะรับ energy ผมไปได้แล้วที่จะส่งกลับมาแล้วคือ โดยที่ไม่ต้องเตรียมกันก่อนว่าเราจะดึงซีนนี้ให้ไปทางนี้นะแต่ว่าคือไม่รู้นะแต่พี่รู้สึกว่าเราก็จะรู้ว่าซีนนี้มันจะไปทางไหนไม่ว่าจะเป็นซีนซีเรียสซีนดราม่าหรือว่าซีนกุ๊กกิ๊กก็แล้วแต่
อืม
มันจะมีความเป็นไทยความเป็นฝรั่งเยอะน้อย balance คือเขาดึงอยู่เขาทำได้
ทำได้
ขอบคุณค่ะ
นี่ เวลาเล่นด้วยจริงๆมันสั่นไหมอยากรู้อะ
ช่วงแรกๆสั่น
เหรอ
สั่น
เจอพี่เบนซ์นี่ถามจริง
ของพี่เบนซ์หนูเคยเจอ
เจอเบนมาก่อน
อืม
ตั้งแต่เรื่องลูกไม้เปลี่ยนสี
ลูกไม้เปลี่ยนสี
อืม
ใช่ค่ะเล่นเล่นเป็นแม่ลูกกัน
ใช่
ใช่นั่นแม่เลยนะในเรื่องนั้นอ่ะ
ค่ะ ไม่ไม่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ในเรื่องมีลูกตอนอายุเท่าไหร่เป็น
ตอนมหาลัย
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่เฮ้ยแต่เรื่องนี้คุณไม่ต้องห่วง
อืม
พี่เรื่องนี้
คนคนนี้ได้หมด
ใช่
มาถึงขนาดนี้แล้วผมว่า
โอ้สุดยอดอยู่แล้ว ไม่ครั้งแรกต่อยคือมาเข้าฉากกันเนี่ยมันก็ต้องแบบวันแรกเข้าฉากกันทุกคนต้องเป๊ะฮะมานิ่งเราก็นิ่ง
อืม อ่ะ เออ
เฉือนเฉือนเฉือนผ่านไปสัก3 คิวเท่านั้นละ เอาเถอะเอาไงก็เอา หลุดกันมองหน้ากันขำ
กะเชื่อเฉือนอย่างเดียว
หนูก็เป็น นี่จริงไม่ได้เจอพี่คิดนานมากเลยค่ะ
อืม
ใช่
คือเบนไม่ได้เจอพี่คิด10 ปีได้นะ
10 ปี10
อืม
10 ปีแล้วพอกลับมาเจออีกทีก็แบบ
ปีครับ เรื่องแรกที่ผมมาเล่นช่อง3ก็คือเล่นกับเบนครับก็คือ
เกรง
อืม
เรือนนพเก้าแล้วก็ต่อด้วยลายมนุษย์
ใช่ค่ะ
ก็เล่นกับเบนสองเรื่องเลย
คุณบ้าแล้วล่ะ
ครับ
คุณบ้าแล้ว
มันบ้า
ครับ
คุณจำได้หมดทุกอย่างจริงโอ้คุณเป็นคนที่สมองสุดๆจริงอ่ะ
จะจำ ครับ
จำได้
มาเขาบอกสมองเขาบอกสมองเหมือนช้างอะครับ
ถ้าเราไม่รู้จักเขามาก่อนจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอย่างนี้ไม่ช้าหรอฮะคุณจำอะไรก็ได้หมดอ๋อช้าง
ช้างเขาบอกความจำเหมือนช้าง
อ๋อ
เออ
อ๋อสมองช้าง
เขาบอกช้างลืมยากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
ครับ
อ๋อหรือไม่ก็เมียดี
อะไร
แน่
ไม่เกี่ยวกัน
บำรุงดีบำรุงดี กลับไปที่มาร์กี้นะครับ กลับไปที่มาร์กี้นะครับ
เมื่อกี้พอใจแค่ไหนกับการเล่นเรื่องนี้ครับ
ก็ถือว่าพอใจมากค่ะเพราะว่าได้เล่นกับนักแสดงที่เราเคยดูตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่คิด
บายแล้วมากกี้ดูตอนเฮ้ยพี่คิด
ไม่ ได้เด็กมากไม่ได้เด็กมากสมัยวัยรุ่น สมัยวัยรุ่น
รู้ไหมตอนนี้รายการครัวแล้วแต่คิดพี่เนี่ยคือเรย์ผมเอาดึงเรย์มาทำด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ดีแบบว่าแบบว่าก็ได้คำการตอบรับจากท่านผู้ชมดีมากเลยครับ
อืม
ผมก็บอกพวกผมก็นั่งคุยกันผมก็นั่งคุยกับพวกพี่ต้นพี่ดุ๊กอะไรเงี้ยพี่ดุ๊กเขาเดชอะไรพวกนี้ผมบอกว่าไม่ใช่สิเพราะพวกที่เขาดูเราสมัยตอนเราทำเด็กๆเนี่ยนะ
เออ
ตอนนี้เขาเป็นแม่บ้านกันหมด
ถ้าทำครัวกันไปหมดแล้วเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้เล่นกับพวกที่มีฝีมือ
ก็
ใช่ค่ะ
กดดันแรกๆแต่หลังๆโอเค
กดดันแรกๆแต่หลังๆรู้สึกสบายมากบางทีเล่นๆไป หลุดนั่งดูไม่คิดเล่นแล้วก็เหมือนดึงตัวเองกลับมาแบบเฮ้ยเล่นละครอยู่เล่นละครอยู่ไม่ได้นั่งดูละครอยู่เอาใหม่เอาใหม่
มันเป็น
เป็นค่ะ
พี่หนุ่มเองขนาดเป็นผู้กำกับขอลงมาเล่นด้วยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
หาค่านมให้ลูกครับ
ช่วงนั้น ใช่
ครับ
ช่วงนั้นไม่มีตังค์ใช่ไหม
ไม่มี
ขอมาเล่นกี่ตอนอ่ะมาเล่นกี่ตอนอ่ะ
น่าจะได้สองตอนสองตอน
ตอน สองตอนเอง
สองฉาก
ฮะ
สอง
เอง
ครับสองฉากสองฉากครับ
ฉากเอง
ฮะ
สงสัยจะไม่มีตังค่านมให้ลูกแล้วมาเล่นใช่ไหม
แบบมันต้องมีลายเซ็นนิดนึงครับเวลากำกับแล้วต้อง
เล่นแต่ว่า เล่นนิด
อ๋อ
มีเล่นด้วยนิดนึง
นึงแต่ว่าแอบขี้เกียจด้วยนะคะต้องเข้าฉากกับหนูค่ะในเรื่องคือหนูเนี่ยต้องยิงเขา
เหรอ เออ
แต่ว่าในฉากเนี่ยปกติยิงตอนตายมันต้องมีเลือดใช่ไหมคะพอถึงเวลาแบบเฮ้ย
อ่า
close up close up ไม่ต้องเห็น
อ๋อ
ไม่ต้องเห็น
หรอกลูกไม่ต้องเห็น
อ๋อไม่ต้องเห็นเลือด
โอ้ย
อ้าวขี้โกงนี่ทีตัวเองเป็นนักแสดงไม่ยอม
ที่หนูนะเลือดอาบแบบว่า
เอาเหรอเหรอ
ครับ
อาบแบบตั้งแต่หัวยันเท้าเลย
อืม
เหนียวแบบว่า
อืมอืม
ของตัวเองแบบโอ๊ย close up close up
เอา close up close up ไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็นขี้โกงอ่ะนิดนึง
มันธรรมดาเขาเป็นผู้กำกับเขาต้องโกงได้
ขี้โกง
ฉากไหนที่เบ้นพอใจที่สุด
จริงๆเป็นชอบหลายฉากค่ะแต่ว่าเป็นชอบเวลาเข้ากับพี่คิด
อืม
ฉากที่ร้านอาหารเนาะพี่คิดเนาะมันจะมีอยู่
ที่ดูหนังสือพิมพ์ที่อะไรอยู่นะค่รับ
ใช คือเป็นรู้สึกว่ามัน ดูแบบว่าเชื่อดเฉือนกันดีมันดูแบบว่าได้เล่นอะไรหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาพอเราเล่นไปเยอะๆแล้วเวลาอะไรที่มันไม่ค่อยแสดงออกมากจะรู้สึกว่ามันสนุก
ครับ
อืม
และอยากให้คนดูรู้ว่าไอ้น้อยๆเนี่ยยากมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริง
ใช่ ค่ะ
น้อยๆยากมากกว่าที่ต้องแสดงอะไรเยอะๆ
ค่ะ ใช่
ครับ
ครับที่ชอบฉากไหนมากที่สุดครับ
โห ผมชอบทั้งเรื่องอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกสนุกกับการทำงานเรื่องนี้ครับ
แหงเด็กคุณแกล้งคนนั้นทีแกล้งคนนี้ทีสนุกดิ
คือ ครับ
สนุกอยู่แล้ว
ฮะแล้วก็ดีครับแล้วก็ได้แบบเจอทั้งพี่หนุ่มได้เจอกี้ได้เจอเบนซ์เจอคุณสโลด้วยสโลชาก็เป็น
อืมเป๋า
อืม
ปาโลมา
อืม
เป็นปาโลมาเป็นแมวน้ำเป็นแมวน้ำมาช่วยชีวิตตลอดเวลาคือแกชอบมีขนมมี
ดูเลย
ใช่
ของกินมีอะไรอร่อยๆมาเราก็เป็นเด็กตะกะไง
นะ
อืม
<laughs> แล้วก็อะไรเงี้ย
กินของเขาตลอด
คือจริงๆผมชอบทั้งเรื่องเพราะด้วยความที่ทำงานพี่หนุ่มด้วยครับผมรู้สึกว่าเวลาเขาเข้าใจอะไรเราเข้าใจเหมือนเขาหรือเวลาเราเข้าใจอะไรเขาเข้าใจเหมือนเราแล้วคือ ผมเองก็ได้มีส่วนที่แบบแบบ นั่งดูบางฉากดูอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ามันก็เลยมีความรู้สึกว่า ร่วมไปด้วยอะไรก็ยังมีน้องอย่างน้องเบิร์ด น้องกิกอย่างเงี้ยครับผมที่มาเป็น
อืม น้องกีก
บริการ
บริการ
อืม
ของเราอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่แบบเราก็แบบมีโอกาสได้แบบให้คำปรึกษาน้องบ้างอะไรเงี้ยก็อย่างเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เว้ยก็แบบเหมือนกับแบบว่าพากันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
นะ
เฮ้ยสอนคนเขาได้ด้วยเว้ยคิด
แน่
นี
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สอนอะไรคือเราก็แบบว่าให้ความรู้สึกกับเขาอะไรเงี้ยกับบางฉากอะไรเงี้ย
่ คุณโตแล้วล่ะคุณโต ไม่รู้ตัวแล้วนะเนี่ยโตขึ้นแล้วไง
สอนได้
ครับ
มันไม่ใช่มันจะเป็นเองมันจะเป็นความปรารถนาดี
ใช่อยาก
ที่
ครับ
จะบอกน้อง
มอบให้กับเขาอยากจะบอกกับเขาคุณพอใจฉากไหนมากที่สุดครับกี้
ครับครับ
ชอบหลายฉากมากค่ะชอบหลายฉากแต่ก็ชอบฉากที่เล่นกับพี่ชาคริตด้วยเป็นฉากที่
ครับ ครับ
หนูกลับมาที่เกาะ แล้วก็คุยโทรศัพท์เหมือนว่าเราไม่ได้กลับมาอะไร
อืม
อืม
เงี้ยแล้วเขาหันมาเจอเรา
ครับ
อืม
รู้สึกว่ามัน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ว่า มัน ไม่ได้แสดงอะไรเยอะแต่ว่ามันรู้สึกสบายดีอะสบายใจเวลาเล่นฉากนี้ไม่รู้ทำไม
มันซาบซึ้งดิ
ค่ะ
คุณไม่ค่อยถูกกันตลอด
ครับ
คุณเป็นผู้หญิงคุณยิ่งต้องเล่นไม่ถูกเยอะแต่พอคุณมาพบว่าจริงๆคุณก็รักเขา คุณรู้สึกยังไงกับการที่จะต้องเล่นและรู้สึกว่ารักเขา
หนูว่าตัวละครมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
มันไม่ได้แบบจากเกลียดกันแล้วอยู่ๆมารักกัน
อืม
มันค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดทีละหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาต้องมาเล่นมันก็เลยไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าความรู้สึกมันพัฒนาไปตามกาลเวลาด้วย
อืม แสดงว่าบอกเรียกว่าบทมันเหมาะสมทำให้คุณสามารถทำตัวไปถึงตรงนั้นได้
ค่ะ ใช่
คุณเหมือนกันไหม
ครับก็ตอนแรกเลยก็กำลังหาเหตุผลให้ตัวเองอยู่ว่าทำไมเจ้าพ่อถึงกินเด็ก นะแต่ว่ามันก็คือ
นางเอกไงใช่ไหมนางเอกว่า
ใช่เพราะว่าใน
นี่แต่ตามหลักการอะเจ้าพ่อกินเด็กทั้งนั้นอะ
เจ้าพ่อกินเด็กนะ เพราะว่าในอดีตคือว่ามันมีความคือประทับใจเขาเรื่องแบบว่าทำไมเด็กตัวเล็กๆที่มาช่วยชีวิตเราไว้ตอนนั้น
เออ เออ เออ
คือทำแบบให้เราลุกขึ้นสู้ใหม่ได้แต่มันก็เอ๊ะยังเป็นเหตุผลไม่พอที่ทำไมอยู่ดีจะไปแบบว่า
อืม
ไปแบบว่าอยากผูกมัดความรักกับเขาหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็คือเป็นการที่เหมือนกับแบบว่าเอ็นดูเขาก่อน
ชอบเด็กคนนี้ได้ อืม
ตรงนั้นแต่พอได้มาเจอเขาในเวอร์ชันที่โตแล้วเนี่ย
อืม
คือมันก็เป็นการตามกาลเวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่ตอนแรกก็มองว่าเฮ้ยเป็นเด็กแก่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอไปไปมาๆก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อืม
อืม
ก็จะเป็นไปตามอย่างนั้นก็อย่างที่กี้บอกว่าไปตามกาลเวลาสุดท้ายพูดมาทั้งหมดเลยกินเด็กแหละครับ
อืม
แต่มันเป็นอะไรที่น่ารักจริงเป็นอะไรที่พูดถึงว่าละครตอนนี้ผู้กำกับนิสัยเขาอย่างนี้ท่านดูละครต้องดูด้วยว่าใครเป็นผู้กำกับผู้กำกับบางคนจะชอบอะไรที่แรงๆชัดๆแล้วก็หนักๆบางคนจะชอบอะไรเบาๆบางๆนิ่งๆบางคนจะชอบให้อะไรมันไหลไปตามเรื่องของมันเองหนุ่มเป็นประเภทหลังสุดในประเภทที่ว่านักแสดงเลือกมาอย่างดีแล้วแล้วมั่นใจว่าคนนี้ต้องเล่นได้อย่างนี้ถ้าเล่นไม่ได้เรียกคุยอย่างเดียวคุยก่อนเลยคุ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 ยจนคิดว่าใช่
ฮะ ครับ
ถ้าคุณเข้าใจตัวตรงกันเมื่อไหร่หนุ่มจะปล่อยให้เรื่องไหล
ค่ะ
และเรื่องนี้ไหลจริงๆทำไมคนดูควรดูเรื่องนี้มากี้
อย่างแรกเลยนะคะ ในละครของเรามีนักแสดงครบตั้งแต่เรื่องแรกจนเรื่องสุดท้ายแล้วก็ มีครบรสค่ะมีทั้งบู๊มีทั้งโรแมนติกมีทั้ง comedy เบาๆแล้วก็หนูคิดว่าสาวๆหลายๆคนเห็นพี่คิดแล้วต้องใจละลายแน่นอน
ทำไมคนควรดูเรื่องนี้
เพราะมันดีที่สุดใน3เรื่องครับ
หันไปมองหน้าผู้จัดก่อน
ผู้จัดบอก
โอ้น่าเกลียดน่าเกลียดชาคริตน่าเกลียดมากครับท่านผู้ชม
เหลือเธอมันยังเหลืออีกเรื่อง ไม่ผมคิดว่าทั้ง3เรื่องเลยผมว่าได้
ครับ
cast มาที่เหมาะกับทุกเรื่องนะครับผมแล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวเป็นคุณประกรณ์กับคุณธีรณีนั่นก็สนุกเหมือนกันเพราะว่าด้วย
ค่ะ
character ของสองคนนั้นเขาก็กวนอยู่แล้วแล้วมาเขายิ่งต้องมาต่อล้อต่อกรกันผมว่าสนุกแน่นอนสำหรับเรื่องนี้มนต์จันทราผมคิดว่ามันเป็น
อืม
เรื่องที่นอกจากจะให้ความบันเทิงแล้วผมว่ามันมีหลายชั้นในเรื่องของการแสดง
ใช่
ที่ของหลายๆคนที่จากหลายๆโรงเรียนหลายๆสำนักแล้วก็มารวมกันอยู่ในเรื่องนี้แล้ว
อืม อืม
เรื่องมันดีครับแล้วก็ ผมคิดว่า ไม่รู้สิอยากให้คนดูดูผมว่าคนดูจะได้อะไรเยอะหมายถึงว่าได้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ได้แง่คิดฮะแล้วก็จะได้รู้ว่าทำไมเจ้าพ่อถึงกินเด็ก
แม็กรู้สึกคุณเน้นเหลือเกินนะคุณเน้นเหลือเกินเรื่องเจ้าพ่อกินเด็กนะครับทำไมคนดูควรดูเรื่องนี้ครับเบน
ครับ
มันว่าคงจะได้อะไรเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่อย่างที่พี่คิดกับพี่คิดกับน้องมากกี้บอกก็คือว่าเป็นว่าเรื่องนี้คนจะชอบพี่คิดมากเพราะว่า
เมื่อกี้ครับ
เขาจะเป็นเหมือนเป็นเจ้าพ่อเจ้าเสน่ห์อธิบายไม่ถูกแล้วเวลาเขาเป็นเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนาะในเรื่องแต่ว่าเวลาเล่นกับเด็กเล่นกับน้องอย่างเงี้ยค่ะเวลาเล่นแล้วมันจะดูแบบน่ารักอ่ะมันจะมีความน่ารัก
คนแก่พอคนมันเริ่มแก่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
จริงๆนี่ว่าจริงๆ
ว่า คนพอมันเริ่มแก่มันจะเล่นกับเด็กอะไรก็ดูน่ารักไปหมดครับ
จริงนี่พูดจริงๆค่ะคือจะเป็นอีกมุมหนึ่ง
มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมมองอะไรอีกอย่างนี้ผมพูดส่วนตัวผมเองนะ
ค่ะ
มันมีละครเรื่องหนึ่งที่อเดียวนะชื่อเรื่องอะไรนะละครที่พระเอก
สลักจิต
สลักจิตผมยังมองอยู่เลยนะว่าคุณเป็นตัวหนึ่งที่เป็นแคนดิเดตของสลักจิตในอนาคตนะ
รู้แล้วครับ
อเดียวเนี่ยผมมองได้เลยคุณเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นี่คือละครซึ่งทีวีซีนตั้งใจทำให้ท่านผู้ชมได้ชม และนี่คือ 3 ตัวเอกที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ มนต์จันทราคือ 3 ท่านนี้เป็นตัวเอก และผมการันตีท่านได้อย่างหนึ่งว่าดูไม่เสียตา และวันนี้เขามาอยู่ที่นี่แล้ว ขอบคุณทั้ง 3 คนเป็นอย่างยิ่งจากมนต์จันทราครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบไปกับทั้ง 3 นักแสดงของเราในวันนี้นะครับ คุณมาร์กี้ คุณชาคริต และคุณเบนซ์นะครับ จากมนต์จันทรา ผมหวังว่าอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะติดตามชมละครเรื่องนี้แล้วจะได้รับสิ่งดีๆ จากละครเรื่องนี้ ละครในปัจจุบันนี้สร้างยากขึ้นทุกวันทุกวันครับ เพราะว่าผู้สร้างจำเป็นต้องสร้างละครให้ค่อนข้างจะเรียกว่าใกล้เคียงกับความจริงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อมากขึ้นตัวอิจฉาจะอิจฉามากแรงนักไม่ได้อีกแล้ว ตัวเอกเล่นในเรื่องจะแสดงความรู้สึกอย่างรุนแรงรักก็รักมากเกลียดก็เกลียดมากไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นละครมันจะเริ่มเข้ามาใกล้กับชีวิตจริง ๆ มากขึ้นมากขึ้น นี่เป็นละครเรื่องหนึ่งซึ่งถ้าท่านดูแล้วท่านจะเห็นว่าตัวเล่นเหมือนเอากล้องไปแอบถ่าย มันจะเห็นความเป็นจริงของเขามากขึ้นมากขึ้นจากมนต์จันทราขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งครับมนต์จันทราครับ นั่นแหละครับสามทหารเสือสาว
ครับผม มนต์จันทรา
ครับ
แหมมีใครมาบ้าง
มีมาร์กี้ครับ
ไว้ .com
ไว้ .com
และ
มีชาคริตแย้มนาม
และ
อีกคนหนึ่งไม่น่ามา
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นต้องมา
เขาต้องมา
ของเรื่องเลย
จะบอกเลยว่าเจ๊หนูเนี่ยนะเข้มเข้มมาก เจ๊ดำ .com หนูเนี่ยนะ
เบนซ์พรชิตา
บอกเลยว่าฝีมือการแสดงเนี่ยนะไม่มีแบบวันนี้นี่เป็นดาวค้างฟ้าแล้วแบบว่าเห็นเขาแสดงนะขนลุก
ทำไมครับ
ทำไมเล่นดี
ปวดท้องหรือปวดท้อง
โอ้โหเกี่ยวเลยสุดท้ายครับ
ครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ โครงการกำลังใจในพระดำรินะครับ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ จัดมหกรรมครับคอนเสิร์ตกำลังใจครับเพื่อนำรายได้นะฮะไปสมทบทุนเข้าโครงการนะครับ
ครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งครรภ์แล้วก็ผู้ที่ขาดโอกาสทั้งหมดนะครับ มีศิลปินมากมายฮะ
ครับมีใคร
ไม่ว่าจะเป็นคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนนะครับคุณปานธนพรอย่างนี้
โอ้ พี่โก้
ครับ
คุณสแตมอย่างนี้ AF อย่างนี้
ครับ
The Voice กับเซลิกมากมายเลยฮะ
ครับ
ก็วันที่ 9 มิถุนายนนะฮะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะฮะณคอนเวนชั่นฮอลล์ครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ครับ
ซื้อบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับ
แล้ววันนี้มีใครมาร่วมงาน
วันนี้ครับมาเลยครับ
มีใครครับ
น้องหวาย
หวาย
น้องหวายนะฮะแล้วคุณขนมจีนจาก
นี่ขนมจีนมีใบแมงลักมาด้วยเปล่า
ใบแมงลักติดมากับขนมจีน
ไม่ใช่
ไม่ได้มา
นักร้อง
หวายขนมจีน ลูกโป่ง AF แล้วก็คุณนนท์คุณแม็กซ์จาก The Voice ครับ
กามิกาเซ่ด้วยก็มานะครับ
เพลงวันนี้คือ
ครับ
นี่ใจนำทางครับผม
นี่
ไปจะนำไปทางไหนดีฮะ
จริงๆแล้วโครงการ
ครับ
นี้เป็นโครงการที่น่าสนใจมากและเป็นโครงการที่ดีมากที่พระองค์ท่านได้ดำริขึ้นมานะคือผู้ต้องขังอะและยังตั้ง
ครับ
ตั้งครรภ์ด้วย
ครรภ์
ครับ
แล้วมันมีผู้ต้องขังบางคนเนี่ยที่เขาขาดโอกาสถ้าเขาได้รับโอกาสแบบนี้เขาจะกลับตัวกลับใจและทำตัวให้เป็นคนดีได้ของสังคมได้เขามีโอกาสฮะเขาต้องการโอกาสจากเราเพราะฉะนั้นไปดูคอนเสิร์ตนี้ถือว่าคุ้มได้สองต่อได้ทั้งความสุขใจของตัวเอง
ครับ ครับ
และทำให้คนอื่นเป็นสุขด้วย
ครับ
ก่อนจะจากไปค่ำคืนนี้เราลองมาฟังเพลงนี้ครับเพลงใจนำทาง แล้วก็ไปพบกันวันที่ 9 มิถุนายนในคอนเสิร์ตนี้
ครับ
นะครับซื้อบัตรก็จองได้เลยเดี๋ยวนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
มีความสุขมากๆนอนหลับฝันดีจนกว่าจะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
คืน ที่บนฟ้านั้นมืดสนิท ในชั่วโมง ที่ชีวิตไม่เห็นไม่เหลือไม่มีทางไหนสักทาง
ทุกทิศในใจไร้แสงสว่างเธอเหลือแค่เพียงเท่านั้นแค่ลมหายใจ
ยอม หยุดเอาไว้หรือก้าวไปต่อ เธอจะถอย เธอจะท้อหรือพร้อมและสู้เพื่อจุดความหวังขึ้นใหม่
ถึงไร้ดวงดาวถึงมืดเท่าไร ไม่อาจจะดับไฟฝันในใจ ที่พาเธอก้าวข้ามคืนนี้ไปดื่มดวงตะวันที่ทอแสงมา
ชีวิตต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ ชีวิตต้องผ่านนาทีร้ายๆเพื่อให้เราเข้าใจความหมายของคำหนึ่งนั่นคือศรัทธา สิ่งที่ยากที่สุดมันจะยากที่สุดเมื่อเราหยุดไขว่คว้า มืดเพียงใดแค่สายตา ถ้าหัวใจมีไฟ นำทาง
แพ้ ไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุด แต่ว่าใจ ที่ชำรุดต้องพร้อมต้องสู้เพื่อจุดความหวังขึ้นใหม่
ยิ่งเชื่อตัวเองยิ่งเชื่อเท่าไร ยิ่งเท่ากับก่อไฟฝันในใจ เพื่อส่องให้เห็นหนทางให้ไปก่อนดวงตะวันจะทอแสงมา ชีวิตต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ ชีวิตต้องผ่านนาทีร้ายๆเพื่อให้เราเข้าใจความหมายของคำหนึ่งนั่นคือศรัทธา สิ่งที่ยากที่สุดมันจะยากที่สุดเมื่อเราหยุดไขว่คว้า เมื่อเพียงใดแค่สายตา ถ้าหัวใจมีไฟ นำทาง ต้องเจอสักทางจะเลือนจะลางสักเท่าใด ทุกประตูที่ความมืดมนได้ปิดไว้ เปิดได้ด้วยใจ ของเธอ